สวัสดีจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับยายแสงคือเก่าล่ะจ้า มาพี่น้องบรรยากาศดีดีจ้าอยู่ไฮ่อยู่นาเด้อพี่น้อง เขากำลังเขียวงามจ้าจังน้อยก็ได้เกี่ยวดอกพี่น้อง มากินส้มตำน้ำยายจ้ะ บรรยากาศดีๆรสชาติจวดๆเนาะพี่น้อง มาพี่น้องแซ่บๆแซ่บๆรสชาติ โอ้แซ่บพี่น้อง อืม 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 หวานกุ้งพี่น้อง